กดเริ่มก่อนไว้เลยก็ได้
สวัสดีครับ ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการ และก็ท่านผู้บริหาร เขตช3ทุกท่าน กับผมนายบุญธรรมรัตนสายนะครับผจก.กพย.จอมพระนะครับวันนี้จะขอ นำเสนอแนวทางที่กพย.จอมพระนะครับนำโปรแกรม LDCAD มาบริหารจัดการนะครับในการออกแบบปรับปรุงระบบจำหน่าย นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยกพย.จอมพระนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลจากการรันข้อมูลจากโปรแกรม LDCAD แล้วนะครับเราก็จะเอาข้อมูลตัวนั้น นะมาดูใน field ข้อความ ช่องไหนที่สำคัญเช่น เปอร์เซ็นต์การจ่ายโหลดเปอร์เซ็นต์ unbalance นะครับ loss ต่างๆนะครับและที่สำคัญก็คือ voltage drop นะครับซึ่งมันจะขึ้นแถบสีแดงเนี่ยก็คือแรงดันที่ต่ำกว่า 198 โวลต์ซึ่งเป็นหม้อแปลง type one เนี่ย เรา จะ มีแนวทางดำเนินการอย่างไรนะครับ จากข้อมูลข้างต้นนะครับ หม้อแปลง ถ้าหากมาสรุปตามที่เขตแจ้งมาก็คือมีอยู่4 type ด้วยกันนะครับ type 1 type one นะครับกยจพระมีอยู่14เครื่องนะครับ14เครื่องเนี่ย เราแก้ไขโดยการแก้ไขข้อมูลใน GIS แก้ไขได้2เครื่องอีก2เครื่อง คือก่อสร้างแล้วเสร็จกำลัง แก้ไข GIS อีก10เครื่องเนี่ย สุรินทร์กำลังก่อสร้างนะครับซึ่งมีแฟ้มงานมีหมายเลขงานเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งตามแผนต้องเสร็จมกรานี่ครับ type 2ก็คือหม้อแปลงจ่ายโหลดเกิน 80% จอมพระมีทั้งหมด 57 เครื่อง สามารถเพิ่มได้เลยนะเพิ่มหม้อแปลงได้เลยเนี่ย27 เครื่องอีก30 เครื่องต้อง ปรับปรุงสำรวจปรับปรุงจะเสริมหม้อแปลง เพื่อแก้ไขปัญหาระยะยาวแก้ปัญหาแรงดันตกได้ดีนะครับ ส่วน type 3ก็คือหม้อแปลงจ่ายโหลดน้อยกว่า 30% เนี่ย มีอยู่ทั้งหมด40 เครื่องเนี่ยจะเป็นผู้บ้านจัดสรรขนาดเล็ก ไฟเกษตร แล้วก็ หมู่บ้าน เล็กๆที่อบต.จ่ายเงินให้กับพวกชาวบ้านนะครับซึ่งตั้งหม้อแปลงมีผู้ใช้ไฟไม่กี่รายเองนะครับ type 4เนี่ยก็คือ unbalance มีอยู่56เครื่องเยอะเยอะพอสมควรนะครับซึ่งก็ต้องเร่งดำเนินการนะครับ ในคลิปนี้ผมจะโฟกัสไปที่การแก้ไขปัญหาของหม้อแปลง type one นะครับจอมพระซึ่งมีอยู่14เครื่องเนี่ย เราแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ เราดำเนินการโดยแบ่งเป็น2ระยะคือระยะเร่งด่วนนะครับระยะสั้นระยะเร่งด่วนกับระยะยาว ระยะเร่งด่วนเนี่ยของจอมพระสามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมด2หมู่บ้านด้วยกันนะครับ บ้านลุมดินเนี่ย สามารถตัดจ่ายจากหม้อแปลงไฟเกษตรข้างๆกันได้เลยนะครับพอทำเสร็จปุ๊บหม้อแปลงก็ แรงดันไปสายจาก197โวลต์นี่เป็น220เลยนะครับส่วนอีกบ้านหนึ่งเป็นกรณีศึกษาคือบ้านขามเนี่ย ระบบจำหน่ายพอเราดูในผังเนี่ยมันจะจ่ายวนลูปค่อนข้างไกลนะครับ เราก็แก้ไขโดยการตัดจ่ายใหม่ให้ตัดระยะทางแรงต่ำให้สั้นลงเพิ่มเสาไม่กี่ต้นนะครับ3ต้น แล้วก็ เพิ่มแรงดันได้ 6 โวลต์นะครับ แล้ว เรายังไม่พอใจ 6 โวลต์ยังไม่พอใจนะครับแค่200 นิดๆเราก็แก้ไขโดยการ ไปดูในโปรแกรม LDCAD ว่ามันจะชี้จุดเลยว่า ปลายสาย 3 เฟสเนี่ยเฟส A เฟส B เฟส C เฟสไหนแรงดันสูงกว่ากัน เราก็จะย้าย มิเตอร์ทั้งทูเนี่ยไปเกาะเฟสที่สูงขึ้น เพิ่มได้อีก 3 โวลต์ เชื่อไหมแก้ไขปัญหาจุดนี้ได้แล้ว พอเรา run load flow อีกรอบหนึ่งก็จะไปชี้โปรแกรมก็จะไปชี้จุดไฟตกอีกซอยหนึ่งซึ่งเป็นอีก feeder หนึ่งนะครับ จุดนั้นอ่ะแก้ยังไงไม่ได้ก็ต้องทำแบบถาวรตั้งหม้อแปลงเสริม นะครับ ที่บ้านขามอันนี้คือกรณีที่เป็นเคสเร่งด่วนที่ทำไปนะครับ ส่วนที่ต้องแก้ไขปัญหาระยะยาวเนี่ยเบื้องต้นนี่เราจะทำยังไง ก็คือเราเอา ไฟล์ CAD ของหม้อแปลงแต่ละเครื่องตรงนั้นอ่ะมาดูมิเตอร์ภายใต้หม้อแปลงลูกนั้น ว่ามีมิเตอร์แปลกปลอมมาเกาะไหมหม้อแปลงเฉพาะรายมาเกาะหรือไม่นะครับ เราจะดูได้ยังไงก็คือดูที่หม้อแปลงไหนที่มีค่ากิโลวัตต์สูงๆการใช้ไฟกิโลวัตต์สูงๆเช่น 5 กิโลวัตต์ขึ้นไปเนี่ยมาเกาะ ซึ่งหม้อแปลงของชาวบ้านเนี่ย ใช้ไฟประมาณ 0.3 0.4 กิโลวัตต์เองนะครับ ถ้ามีอย่างนั้นเราก็มาดูแล้วก็ สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นหม้อแปลง เฉพาะรายมาเกาะนะครับ ซึ่งเราเห็นแล้วจอมพระมีทั้งหมด 3 บ้าน อีกบ้านหนึ่งตัด เอาไปติดตั้งที่หม้อแปลงเฉพาะรายให้มันถูกต้องแก้ไขปัญหาได้เลย แต่อีก 2 บ้านถึงจะย้ายออกไปไฟก็ยังตกอยู่ดี ก็ต้องแก้ไขปัญหาด้วยการแก้ไขปัญหาระยะยาวนะครับ ซึ่งในการแก้ไขปัญหาระยะยาวเนี่ย มันก็ต้องสำรวจออกแบบนะครับ สำรวจออกแบบเราทำยังไง เราต้องใช้โปรแกรม LDCAD นี่แหละมาช่วย เรา เอา shapefile เนี่ยมาจำลองการออกแบบนะครับจำลองในการออกแบบ ตัดจ่าย ว่าหม้อแปลงลูกเก่าหม้อแปลงลูกใหม่ ตัดจ่ายแล้วจ่ายไฟกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ควรจะเกิน 60%นะครับของหม้อแปลงแต่ละลูก แล้วก็แรงดันตก ดีไหมนะครับเปอร์เซ็นต์ loss เป็นยังไง ถ้าเปอร์เซ็นต์ loss ดีที่สุด แต่ไปดูหน้างานแล้วตั้งหม้อแปลงไม่ได้ แล้วก็ต้องขยับหาจุดที่ดีที่สุด จุดที่ไม่มีปัญหากับชาวบ้านกับชุมชนนะครับ ในการออกแบบ ถ้าหม้อแปลง มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยสามารถเพิ่มขนาดหม้อแปลงได้เลยหรือไม่ใช่ในการออกแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนระยะทางมันไม่ไกลเนี่ย เราสามารถให้โปรแกรมมันหาจุด center load ได้เลย แต่ถ้ากรณีที่มันจ่าย load เป็นวงเป็นระยะทางไกลเนี่ยจำเป็นต้องเสริมหม้อแปลงเนี่ย นั่นแหละคือสิ่งที่โปรแกรมมันช่วยได้ดีนะครับ สามารถ เสริมหม้อแปลงแล้วก็หา จุดที่ดีที่สุดให้ได้นะครับ โปรแกรมนี้ดีจริงๆครับ ยินดีกับ PEA ที่ได้โปรแกรมนี้มาใช้งานนะครับ จอมพระขอพูดพอสังเขปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ